ค่ะเราจะมาทำกราฟ pie สาม d เพื่อเปรียบเทียบยอดขายสินค้านะคะ เราจะไปที่ระบบ Business Intelligence ค่ะ เลือก Business Intelligence ค่ะ เลือกระบบขายนะคะ วิเคราะห์การขายค่ะ ตั้งวันที่เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองพันสิบหก นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง ค่ะ ทำการกดโอเคค่ะ เครื่องกำลังดึงข้อมูลนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างที่ระบบดึงข้อมูลมาค่ะนะคะ เอ่อ เราจะใช้แค่ชื่อสินค้าและมูลค่าก่อนเวทนะคะ ดังนั้นที่เหลือเราจึงดึงออกไปนะคะ โดยการคลิกแล้วก็ดึงขึ้นไปไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ วันที่ค่ะ มูลค่า เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปที่ Main Menu ค่ะ เลือกชาร์ต เลือก Show Chart ค่ะ ระบุหัวข้อเราเป็น เราจะคีย์เป็นกราฟ ยอดขายสินค้า เลือกชนิดกราฟเป็น pie สาม d นะคะ มาที่field หลักเลือกเป็นชื่อสินค้าค่ะ กดโอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ มาที่คุณสมบัติค่ะ เพื่อจะแยกออกเป็นชิ้นๆนะคะ ปรับแต่งสินค้า บรรทัดสุดท้ายนะคะ เลือกเป็น all ค่ะ โอเค นี่นะคะ มันก็จะหมุนได้รอบทิศเลย โอเคค่ะ ทำการบันทึกนะคะ กดที่ชาร์ต เลือก Export ค่ะ Image นะคะ เลือกบันทึกเป็น เจ พี จี นะคะ บันทึกไฟล์ name เป็น บี ไอ เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ Save ค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่กด Yes ค่ะ สักครู่นะคะ นี้มาดูกัน นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ ทำการออกเลยค่ะ คลิกออกนะคะ เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็กด cancel ค่ะ โอเคค่ะ